เปลวสีเงินคนปลายซอย
ค่ะ
นะนี่แต้มสู้ของแว่นคางส้ม นะแว่นคางส้มไม่ใช่ปลาหมอคางเหลี่ยม
เออ
ไอ้ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะหรือว่าหัวหมอคางเหลี่ยม แต่เป็นแว่นคางส้ม
แว่นคางส้มหมายถึงใคร
ส่วนภาพประกอบเนี่ยเป็นภาพของสวซึ่งเป็นตัวเต็งประธานวุฒินะ
ค่ะ
เปลวสีเงินบอกว่า เอ่อเดี๋ยวกำลังจะเข้าพรรษาแล้วนะ
อืม
นะเรื่องบุญเนี่ย เอ่อเราก็ทำบุญกันบ้างส่วนบาปโยนให้รัฐบาลเขา เรื่องบุญเราทั้งหลายจงเร่งกระทำกันเถิด บุญจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ซื้อคำตอบคือบุญซื้อไม่ได้ด้วยเงิน
ค่ะ
ช่วยกันปกป้องไม่ให้คนเลวเข้าไปมีอำนาจโกงบ้านกินเมืองนั่นน่ะบุญเกิดกับเราแล้วทั้งหลาย เห็นไหม
ค่ะ
ถ้าชาติบ้านเมืองใดผู้นำยอมเป็นหัวให้คนชั่วเชิด ชาติบ้านเมืองนั้นจะเกิดอาเพศ จากเหตุสี่ประการ ผีป่าจะเข้าธานีประชาชีจะสิ้นสุข นะ ทเวศทุกข์จะเป็นทันปลัยการดุดล้างโลกโศกสลบสู่สำนึกนั้นแหล
อืม
ทางรอดจากฟ้าดินพิโรธก็ดูกันไปใครชอบประชดประชันทำชั่วได้เป็นเทวดา ทำดีได้เป็นเสนาบดีขี้ข้าจะได้เห็นกันในไม่ช้า นี่คุณเปลวเนี่ยโหมโรงต้นต้นเลยนะ
ค่ะ
เหมือนกับเก่งว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
กลับมาดูความงอกงามด้านประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาไทยบ้าง วันอังคารหน้า ยี่สิบสาม กรกฎาคม ที่สัปปายะสภาสถาน จะมีการประชุมเปิดบริสุทธิ์สองร้อยสวนัดแรก
อืม
เลือกประธานวุฒิ
ค่ะ
แล้วก็รองประธาน รองประธานคนที่หนึ่งรองประธานคนที่สอง กับตำแหน่งประธานวุฒิรวมสามตำแหน่ง เปลวสีเงินบอกสองร้อยคนนั้นน่ะเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้จัก แต่ต้องเรียกท่านว่าเป็นท่านวุฒิสมาชิกผู้ทรงเกียรติ เปลวสีเงินบอกไม่มีความเห็นเป็นอื่น
อืม
เมื่อท่านได้เข้ามาทำหน้าที่ตามกติการัฐธรรมนูญ จะด้วยตรงด้วยคดเรื่องของท่านกรรมของท่าน ส่วนเรื่องของผมคือยินดีกับทุกท่านที่ผ่านเข้ามาได้ ทั้งสองร้อยท่าน อย่าหวั่นไหวกับเสียงกระแนะกระแหนใดๆไปเลย ต่อให้เทวดาปลอมตัวชุบสีลงมาเป็นเสียงยี้มันก็ยังมี
ค่ะ
นะเป็นสวเรื่องของท่านตามสอยเป็นเรื่องของกกต.ในความที่เหล่าท่านเป็นโอปปาติกะ ตลอดจนคลอดจากครรภ์รัฐธรรมนูญปราบโกงจุติ มาเป็นเทพสองร้อยสวที่ต่างงงหน้าซึ่งกันและกัน
โอ้โฮ
ไม่ต้องไปงง
ค่ะ
เพราะสื่อผู้ชำนาญการทั้งหลายจำแนกสายพันธุ์จัดหมู่เสร็จสรรพใครเป็นพวกไหนสายพันธุ์ไหนสีไหน ตอนนี้สื่อแบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่ม
ค่ะ
หนึ่งกลุ่มบ้านใหญ่สีน้ำเงินเขาว่ากันว่ามากที่สุดหนึ่งร้อยสี่สิบบวก อีกกลุ่มเรียกว่าเป็นกลุ่มพันธุ์ใหม่ เปลวสีเงินบอกว่ามันใหม่ตรงไหน ที่อ้างว่าเป็นพันธุ์ใหม่เนี่ย
ค่ะ
มันใหม่ตรงไหน
ที่ถือป้ายชูเลยนะ
ผมก็ยังงงๆอยู่ ถ้าใหม่ตามเทรน alien species ก็ต้องเรียกว่าใหม่สายพันธุ์แว่นคางส้ม
อ๋อ
เพราะใหม่กลุ่มนี้ มาจากส้มกับแดง แข่งกันชิงหมูในอวยที่เขาหมายมั่นวางแผน
ค่ะ
คิดพิชิตค่ายกลสดิบดียังไงยังไงต้องได้ทะลักทลาย
อืม
เข้ามาคุมในสภาบนสภาล่าง แดงก็บอกว่าเอ้ยเราจะต้องได้เยอะส้มก็บอกว่าเราจะต้องได้เยอะ
ค่ะ
นะแต่เอาเข้าจริงหมูหกตกอวย ชีช้ำกระหล่ำปีไหลเข้าปากบ้านใหญ่สีน้ำเงินหมด ส้มแดง กระริบกระร่อยม้อยกระรอก ฝันสลายประชดลบสีทิ้งไป
เออ
สถาปนาเป็นกุ้งฝอยพันธุ์ใหม่ เพื่อให้มันเข้าใจง่ายขึ้น
อืม
ขอตั้งให้ใหม่เป็นสายพันธุ์แว่นคางส้มก็แล้วกัน
อืม
อีกกลุ่มกลุ่มที่สาม เรียกว่าเป็นกลุ่มสวิตเซอร์แลนด์ คือเป็นกลาง น้ำเงินแตะแตะคางส้มแวะนิดๆรวบรวมกันได้สามสิบบวก
อืม
นะคร่าวๆประมาณนี้นี่เปลวสีเงินบอก
ค่ะ
นะดูภาพรวม ส่วนกลุ่มน้ำเงินเนี่ยย้ำนะ สีน้ำเงินไม่ใช่สีเงิน นะสีน้ำเงิน เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมไปว่านี่คือบ้านใหญ่
ค่ะ
เปลวสีเงินบอกบ้านผมหลังเล็กนิดเดียว ที่พูดถึงกลุ่มนี้คืออะไร พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นายพลกระดูกเหล็ก
อืม
อดีตแม่ทัพภาคสี่ เครื่องบินตกนะ นะท่านรอด เผลอๆจะได้เป็นประธานวุฒิเอาด้วยวันที่ท่านไป รับใบรับรองแล้วก็ไปรายงานตัวท่านเปิดพระให้ดูจำได้ไหม
รายงานตัว ค่ะ โชว์ โชว์ โชว์พระ
แล้วท่านบอกเลย สีน้ำเงินของผมคือสีบนธงไตรรงค์ แล้วยอมตายแทนได้เพื่อสถาบัน อันนี้คือคำพูดของพลเอกเกรียงไกร อันนี้เป็นตัวเต็งคนหนึ่งเปลวสีเงินบอกหรือไม่ก็อีกคนหนึ่ง
ค่ะ
นายมงคลสุรสัจจะคนนี้อดีตผู้ว่าบุรีรัมย์
อืม
สองท่านนี้เกจิเขาว่าใครตัวจริงตัวหลอกยังก้ำกึ่ง อาจเพราะมีบุคคลที่สามเป็นตัวจริง เปิดหน้าวันอาสาฬหบูชายี่สิบสองกรกฎาคมนี้ก็ได้
อืม
บ้านใหญ่สีน้ำเงินเขาก็เงี้ย ตื้นๆไม่ ลึกๆและที่เซอร์ไพรส์เปิดแต่ละทีสะดุ้งกันไปทั้งกระดานการเมือง นั่นแหละเขาละทำ เปลวสีเงินเนี่ยให้เป็นรหัสนัยยะ บ้านใหญ่คือบ้านใครบ้านใครก็ช่างแล้วใครจะเป็นประธานวุฒิก็ช่างเพราะสีน้ำเงินเป็นสีแถบใหญ่สุดในผืนธงไตรรงค์ เมื่อหนึ่งร้อยสี่สิบในจำนวนสองร้อยสวประกาศเป็นสีน้ำเงิน
อืม
บ้านเมืองก็เบาใจเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
<coughs> คือคำว่าสีน้ำเงินในที่นี้เนี่ยคือ สถาบันพระมหากษัตริย์ปกป้องจงรักภักดี บ้านเมืองก็เบาใจ
ค่ะ
ถ้าสีส้มสีแดงขึ้นมาเป็นใหญ่เอาลองเปรียบเทียบสิทั้งนั้นนะ
เออ
คุมทั้งสภาบน คุมทั้งสภาล่าง
ค่ะ
บ้านเมืองก็หนักใจ มันก็เท่านั้นไม่มีลับลมคมในอะไรสำหรับผมนี่เปลวสีเงิน
ค่ะ
แต่เห็นสวนันทนานันทวโรภาส ผู้ประกาศเป็นกลุ่มสายพันธุ์ใหม่มีราวๆสามสิบคน บอกว่าจะกอบกู้สวเสนอชิงทั้งสามตำแหน่งเลย ประธานวุฒิรองอีกสอง ถ้าได้ งานแรกที่สวสายพันธุ์ใหม่จะเริ่มทำคือ
อืม
กติกาการได้มาซึ่งสวอันนี้ต้องแก้
ค่ะ
นะแล้วก็ผลักดัน การแก้ปัญหาของประชาชน
อืม
อื่นๆนานา
ค่ะ
เปลวสีเงินก็เลยบอกว่าเนี่ย นะทราบว่าท่านสวนันทนาอยู่ในแวดวงอาจารย์มหาวิทยาลัย สอนอยู่มหาวิทยาลัยเกริกใช่ไหม
อืม
ช่วยกระชากหน้ากากไอ้พวกมหาลัยขายปริญญาก่อนนะ กู้ความเชื่อถือมาตรฐานอุดมศึกษาให้กลับคืนมาสักทีเถอะ มันมีเยอะจริงๆเยอะพอๆกับพวกลูกมือลูกตีน นักการตามกระทรวงตามสภาบางคน เอาตำแหน่งที่ปรึกษาบ้างผู้ติดตามบ้างตำแหน่งอะไรที่อุปโลกขึ้นมาไปขายให้คนบางจำพวก เพื่อจะได้บัตรติดหน้าอกเดินเข้าเดินออกตามสภาตามกระทรวง แต่ว่าท่านสวนันทนาอาจ หลงในอำนาจหน้าที่สวสับสนไปหน่อยไหม
อืม
ที่บอกว่าจะไปทำโน่นทำนี่อะ
ค่ะ
อย่างเรื่องที่ยกมาเรื่องแก้กฎหมายเรื่องแก้กติกาการได้มาซึ่งสว ไปพูดเอามันเอาฮาตามเวทีโต้คารมโต้เวทีสลับขายยา
โต้วาที เออ
นะพอได้
ค่ะ
นะโต้วาทีโต้คารมอะไรได้สลับกับขายยา แต่เอามาพูดเป็นตุเป็นตะเนี่ย อาจทำให้แฟนคลับสายพันธุ์ใหม่ บอดบี้ตามไปด้วย เพราะการแก้กฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยมันหน้าที่ของสสเขา
ไม่ใช่สว
สวพิจารณากลั่นกรอง
ค่ะ
สิ่งที่สภาผู้แทนก็เสนอขึ้นมาสวก็ค่อยกลั่นกรอง ที่เล่นเป็นต้องยกให้สวกลุ่มแล้วจริงๆเนี่ยอาจารย์นันทนาในก่อนเนี่ย
อืม
ที่เสนอไอเดียแรกเลยจำได้ไหม
ค่ะ
จะให้ มีการถ่ายทอดสดการประชุมวุฒิสภา
ถ่ายทอด เออ เขามีอยู่แล้ว
นะ ท่านไปอยู่ที่ไหนมา
<laughs> นี่พันธุ์ใหม่จริงๆอ่ะ
พันใหม่จริงๆ
ค่ะ
เปลวสีเงินบอกว่าเนี่ยนะสวกลุ่มอิสระเนี่ยเก๋าเกมและเก๋ากึก รู้เขารู้เรา นะคนไหนที่ต้องยกนิ้วให้นะ ยกให้ คุณบุญส่งน้อยโสพลเป็นหัวหน้ากลุ่มไกลๆ
อืม
นะอันนี้ถือว่าเก๋าเกมนะที่ไปยกให้คุณบุญส่งน้อยโสพลเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่มไม่เข้าฝ่ายใด
ค่ะ ค่ะ
แต่จะเสนอนายบุญส่งชิงตำแหน่งรองประธานวุฒิคนที่สอง ส่วนประธานและรองคนที่หนึ่งยกให้สีน้ำเงิน
ค่ะ
เหตุผลเขาน่าฟังเพราะอะไรคุณบุญส่ง
อืม
คุณบุญส่งเป็นผู้มีประสบการณ์ด้านกฎหมายสูง เป็นที่ปรึกษา คุณสุภชัยสมเจริญอดีตรองประธานวุฒิคนที่สองมาแล้วห้าปี
ค่ะ
รู้งานวุฒิสภา ถ้าหากนายมงคลสุรสัจจะ หรือพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ คนหนึ่งคนใดเป็นประธานวุฒิ ทั้งสองคนไม่ใช่สายกฎหมายไง จำเป็นต้องมีรองประธานวุฒิ ที่มาจากสายนักกฎหมายไปช่วยงาน แล้วสวบุญส่งนี้คือใคร
ค่ะ
เป็นอดีตผู้พิพากษา เคยทำงานในตำแหน่งบริหารของศาล เช่น อดีตอธิบดีศาลอุทธรภาคเจ็ด และยังเป็นอดีตกกตด้วยนะ
อา
อาจารย์บุญส่งนี่เป็นอดีตกกตนะ
ค่ะ
นะเปลวสีเงินทิ้งท้ายไว้ฮะ นี่ถ้าเป็นไพ่นะ สีน้ำเงินกับอิสระแบมาขนาดนี้ ถ้าแว่นคางส้ม นะยังอ่านแต้มไม่ออกแล้วก็ รีบไปร้านแว่นท็อปเจริญด่วนจี
โอ้นี่แอบโฆษณาให้ด้วยเหรอ <laughs> ไปร้านแว่นท็อปเจริญด่วนจีเลยนะ ฝาเปลวสีเงินค่ะสิบแปดสิบเก้ากรกฎาคม
เออ เขาแบไพ่มาถึงขนาดนี้แล้วว่า ในสวเนี่ย
ค่ะ
นะ ใครเป็นใครยังไง
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดุลอำนาจทางการเมืองเนี่ยน่าสนใจหลังจากนี้จะเป็นยังไง
อืม
นะอันนี้คือปมการเมืองจากเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้ฮะ
ค่ะ
ว่าด้วยเรื่องแว่นคางส้ม
อืม
นะ
ก็
ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะอันนี้แว่นคางส้ม
อือฮะ ก็น่าจะรู้นะว่าใคร
นะ